โอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ยินดีแล้วก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเนาะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นแบบปลูกสวนกันขออภัยด้วยความกระตุกนิดนึงนะ ตรงนี้น่าจะ คอมเลยนะคอมไม่รอดอะตรงเนี้ยคือ คอมไม่ไหว มันเยอะเกิน สติกเกอร์ว้า แล้วเมื่อกี้กอนนี่สติกเกอร์ขายเลยทุกคน ก่อนอัดคลิปอะ แล้วก็วันนี้ผมจะมาวางไข่ฟักกันก็คือไข่อันนี้หนึ่งอันแต่มันมีสองอันใครมาทำดี อย่างไข่อันนี้อีกหนึ่งอันไข่ มังกรแล้วก็ไข่อันนี้อีกหนึ่งอันรู้สึกออกง่ายจังไข่มังกรกับไข่เนี่ยคือมังกรเหรอเกิดไม่ทันก็คือไข่มังกรเนี่ย ขายนานแล้ว ตั้งแต่2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี้แหละ แต่ก็คือเกือบไม่ทันอะ แบบเสี่ยวมากตอนนั้นอะ สปริงเกอร์เกือบไม่ทันอะบอกเลย แต่เนี่ยยังทันอยู่ ก่อนนี้สปริงเกอร์เกือบไม่ทันแล้วอะโชคดีกดทันภายใน2 วิอะบอกจริงๆถ้าตอนนั้นอัดคลิปอยู่นะคือ ให้ทุกคนเห็นเลยอะ คือแบบว่ายังไงอะคือ มันยากมาก คือแบบ ทำยากมากกว่ามันจะได้แต่ละทีแต่ละทีคือแบบทุกคน คือ บอกว่า Grow a Garden เนี่ย มันก็ยากเหมือนกันที่จะส่งของดีๆได้ แต่ตอนนี้กระตุกมากเลยทุกคน ใช่ไอ้นี่ยักษ์มันก็กระตุกด้วย มันใหญ่ไงมันก็เลยกระตุก นี่ก็คือสวนเราเนาะนี่คือเราโชว์ในคอมแทนเนาะมาเล่นในคอมแทนเนาะ แล้วก็อีเวนต์นี้ก็มีอะไรเข้ามาใหม่ด้วยเดี๋ยวรออีเวนต์เนาะคลิปนี้จะถึงอีเวนต์แล้วพออีเวนต์จบลงคลิปนี้ก็จะสิ้นสุดเนาะเพราะว่า อีเวนต์อ่ะเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีลงเนาะคือในคอมเราไม่เคยลง Grow a Garden แบบนี้เลย ก็คือแบบว่าก่อนหน้าผมเจ็บคอไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็พยายามจะมา คลิปให้ทุกคนได้แบบ สนุกเนาะ อันนี้ก็คือ Ember Lily อาหาร ของ เจ้าผมเนี่ย คือ Ember Lily ออกเยอะมากไม่รู้จะเอาไปขายหรือเอาไปทำอะไรต่อแล้วอ่ะ คือมันแบบเยอะมาก เยอะจนต้องแบบแบ่งให้สัตว์อ่ะกินอ่ะคือไม่เอาไปขายแล้วอ่ะ คือมันเยอะมากไม่รู้จะเยอะไปไหนอ่ะ ไม่รู้จะเยอะไปทำอะไรเหมือนกัน เยอะจัง ที่รู้ๆก็คือในต้น โคก เขามันสูงจังวะนั่น ทำไมมันสูงจังวะนั่น นี่ก็คือตัดภาพมาที่สวนของเรา แปวไปแปวแปว แต่เงินเยอะอยู่นะเงินเยอะอันดับแรกของเซิร์ฟเลยนะถือว่าสุดอะ308 ล้านอะ คือมีบางคนบอกว่าเงินเยอะใช่ไหมมันก็เยอะอยู่นะ แต่มันก็แบบ สำหรับ Grow a Garden มันก็ไม่ค่อยรวยอะ ก็ยังว่าน้อยอยู่นะ บางคนเขามีตั้ง 2,000 3,000 ล้านอะ บอกว่าขีดสุดอะ คือแบบเก่งมาก เนาะอันนั้นเขาเรียกว่าโหดสุดขีดสุดอะ แล้วก็ทุกคน Summer Event ทุกคนสงสัยไหมว่ามันทำยังไงอ๋อหมุนละ ไอชิป หาย ชิปหายละ ชิป เกือบชิปไก่แล้วเลยทุกคน เกือบชิปไก่แล้วทุกคนเกือบชิปไก่แล้วจริงๆเมื่อกี้ เกือบแล้วนะ เกือบหลับแต่กลับไม่ได้บอกเลย ผมสู้ชีวิตมากเมื่อกี้ ผมสู้ชีวิตกับการอัดคลิปมาก Summer Event เนาะถ้าเรา มันเกิด Summer Event ขึ้นมาใช่ไหม เราก็ต้องเอาผลไม้เขตร้อนอะไปใส่ให้หมดใส่หมดแล้วพอได้กี่แท่งก็แล้วแต่เราก็จะได้ไอ้ดวง ตรา Summer Event มาก็คือเงิน Summer Event แล้วเราก็สามารถเอามาจ่ายได้ ก็คือถ้าเลือกอันที่ สอง อันที่สองใช่ไหม อันที่สองก็คือจะเอาผลไม้ทั้งหมดของเราที่เป็น Summer Event ไปใส่ในที่เก็บผลไม้ของ Summer Event แต่ตอนนี้รู้สึก ping มาก ping สัตว์เลย ตอนนี้รู้สึก ping มากทุกคน ping ผมเรื่องมากมันยาวมันยาวมันยาว มันยาวมาก goodbye goodbye อันนี้กดอันนี้ก็คือร้านค้าของ Harvest Shop จริงๆมันไม่ใช่ Summer Event หรอกมันคือ Summer Harvest เนาะ แต่เรียกง่ายๆเลยคือ Summer Event มันก็จะมี Summer Seed Pack ด้วย2สต็อกเนาะที่ขายแค่2สต็อก มีผลไม้ต่างๆเยอะๆหลายอย่างแล้วก็มีเฮมสเตอร์ด้วยแต่ว่าของ rare ของ rare ของดี โอ้แล้วสวนใครป้า สวนใครมันใหญ่ขนาดนั้นนะ โอ้ ใหญ่ใหญ่เกินไปไหมลูกพี่ โอ้โอ้ย โอ้กระตุกกระตุกกระตุก โคตรเล็กเลย โอ้โอ้โอ้อันนี้ไอ้นี้เหล็กสุดผมเหล็กสุด คือมัน มหาตะไคร่อะ มหาตะไคร่ความยิ่งใหญ่ตอนนี้เงินเราลดแล้วนะ เดี๋ยวจะจบเนี่ยเห็นไหมเขา8,000 ล้าน คือแบบสุดอะคนที่มีเงินรวยๆนี่สุดเนี่ย ผมก็สุดไม่แพ้ใครเหมือนกันจ้า ให้ทายว่าผมไปเอาจากไหน เดี๋ยวค่อยบอกวันหลัง วันนี้ขายได้1 ล้านอะผมเอาไอ้เขาเรียกอะไรนะพี่ ที่สอบ ไป2 หมื่นได้ล้านหนึ่ง อันนี้เหมือนเป็นตัวว้าไป gear shop ดู gear shop ที่คนนี้ได้ของดี ช่วงนี้ gear shop ของไม่ค่อยดีมากเลยคือวันนี้เงินผมจะหมดตูดแล้วเนี่ย มันขยายก็มาเองเหมือนกันไม่ขยายรู้สึกหาง่ายอยู่นะมาเยอะอยู่นะ29เนี่ยแป๊บเดียว29แล้วอะ เยอะนะเนี่ย คือวันนี้จะหมดเงินไปตั้ง 3,000 ล้านเหลือ 3,000 จาก 3,800 ล้านอะ 3,800 ล้าน 3,000 ล้าน 3,000 ล้าน 8 ล้าน จาก 3,000 ล้าน 8 ล้านเนี่ย จะเหลือ 3,000 ล้าน 7 ล้าน เข้าใจไหม รู้สึก มันคิดยากอยู่เหมือนกัน เอ้ย ไอ้ร้านนี้หายไปไหนวะ ร้านเนี่ย ไอ้ อ้าว มันจะมาบางทีเหรอ มันอยู่ฝั่งนู้นวะ ไม่น่า <laughs> หายไปเฉย เอ้ย มันหายไป สักพักนึงมันจะหาย แล้วก็ต้องแบบรอเลย ไปที่สวนเราเถอะ ว้ายกระตุกชิบ รู้สึกกระตุกมากอะไม่รู้จะกระตุกไปประเทศ ไทย ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศเวียดนาม ประเทศจีนอะไรก็นักหนาก็ไม่รู้ โอ้เอ้ย ทำไมรู้สึก sugar apple ไม่ค่อยโตเลย เงี้ยวเงี้ยวโอ้ยกระตุก กระตุก กระตุกไก่มาก โอ้อะไรเลยเนี่ย เอ้ย ชิบไก่แล้วแหละ จุดนี้แหละ จุด แหลกมหาศาลจุดไก่ ชิบไก่แล้วหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนชิบไก่แล้ว เกือบหลับแต่กลับมาได้ เจ็บหลับแต่กลับมาได้ถือว่าสุด แบบที่สุดเลยทุกคน แบบรักแต่มันก็กลับมาได้อะถือว่า ดีจัดดีดีดีปล่อยเถอะ โอ้ กระตุกจะไปไหนเนาะ summer event จะมาใน8 นาทีทำไมมันนานจัง โอ้ โอ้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  ทุกคน เอล เอลมี ชิบไก่ละ ทุกคนชิบไก่นั่นเลย ไอ อา เอือ ไอ้ยาโอ้เว้ยเฮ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 ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เฮ้ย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  เฮ้ย กระตุกกระตุก เงี้ยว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  เงี้ยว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  เงี้ยวเงี้ยวเหมือนเขาจะเป็นผู้เล่นใหม่มั้ง เงี้ยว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  คอมกู คอมเกือบตุยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราให้ผลไม้อุ้ยอันนี้แพงว่ะแพง อ่ะไม่ใช่สวนคุณนี่หว่า สวนคนอื่นมันก็สวนคอยคล้ายๆเลย คล้ายๆกันหลัง คอม ขวางทางออกประเทศราชประเทศตุเรียน พลเมืองแท้ๆก็สิเป็นแค่ใดที่เราว่า โลกก็ตายว่าเขามีเสียงในเป็นเรื่อง ที่ยาววิสุทธิกรประสิทธิ์โคตรใหญ่ โคตรใหญ่โคตรบึ้มอ่ะ 400,000 400,000ยอมรับแสน400,000ป้าทุกคนนี่แม่400,000เองจ้า400,000ก็ถือว่าเยอะละ แมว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  แปว เวล กับกุยกับกุย ไอ้ ใจเดินไม่ได้ อย่า บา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 โอ้ย ไอ้ อุ้ย อุ้ยขายได้เท่าไหร่วะนั่น ไอ้ ขายได้เท่าไหร่วะนั่น พันมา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 เอาไปสิ พันมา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  พันมาตอนนี้มีแต่คนลุกให้ของสวัสดี ไอ้ยา โอ้ย เป๊ะจริง มันขึ้นมาเป็นพันล้านเนี่ย เหนียวชัวพันล้าน เจ๊ใหญ่ก็พาจะพอไม่ก็ ด้วยนะ ตัวพันล้านนี่จีบจุด เดี๋ยวก็แล้ว โอ้ย โอ้โห ไอ้นี่คนใจดีมาก มันขึ้นมาทำไมนี่ เอ อันนี้น่าราคาเยอะสุดอะ เอาตีสถานะเยอะก่อนมันไม่ค่อยแพงแบบ เราโอ้ยสวนน่าศึกษาอะไรไม่ใช่ ทำไมไอ้ sugar apple ดูเหมือนไม่ค่อยออกดอกออกผลแล้วก็เล็ก เละมากแต่สตรอเบอรี่ถือว่าใหญ่อยู่นะ โคตรใหญ่ ของเขาโคตรใหญ่จริงแบบโอ้ยจะบ้าใหญ่แบบขีดสุดอะ เหลือ3 นาทีก่อน summer event จะมานะทุกคนคือผมรอนานมา50 กว่านาทีแล้วนี่จะ1 ชั่วโมงแล้วทุกคน จะ1 ชั่วโมงแล้วแต่ เล่น Grow a Garden มันจะ1 ชั่วโมงแล้วทุกคนไม่รู้เพื่อนเขาตื่นกันหรือยังนะเดี๋ยวจะลองโทรในไลน์ดู รู้สึกว่า นะ Grow a Garden นะ เป็นเกมที่แบบ ไม่ค่อยสนุกมากนะแต่ถ้า มันก็ไม่ค่อยสนุกเลยแต่สนุกตรงอัปเดตเนี่ยแหละอัปเดตจะสนุกโคตรโคตรสุดแล้วก็ตอน summer event นี่จะสนุก มันจะสนุกกันแค่เนี้ย เข้าใจปะ มันสนุกแค่เนี้ย เนี่ย คือแบบมันสนุกโคตรสุดไม่รู้จะสนุกไปไหนเหมือนกันเนาะ โอเคเนาะ คนคือสนุกมาก แต่ ถ้าตอนนั้นไม่สนุกนิดนึง โอ้มันจะย้อนไปย้อนมาทำไมวะเนี่ย โอ้ยคอม ผลไม้ทันทีแต่จะอยู่ด้านหลัง อันนี้บีให้ พอลิเน อันนี้บีให้พอลิเนนะ แล้วมีงานเดี๋ยวมา เอามาแล้วทุกคน เดี๋ยวอีกแป๊บนึง summer event มานะ1 นาที1 นาที เราแวะไปดู ร้าน เป้ ร้านช็อป เว้ยโอ้กระตุกกระตุก ไอ้ คอม คอมกู คอมกู ชิบไก่แล้วไงคอมกู เออกูเกือบตุยแต่กลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้อะ สู้มากคอม กูนี่สู้มาก เอ้ย ของยิงมาช่วย ของยิงมาช่วย ยังมีอีกเหรอ ไอ้นี่มี200แล้วเนี่ย ว่าไปเกรช ตื้อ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 นี่อัปเดต วันศุกร์2 วันเนี่ย ใช้ไป1,000 ล้านแล้วเหรอวะเนี่ย โอ้โหเวอร์มาก คือว่า ไอ้ คือแม่งแบบใช้เยอะมาก ไอ้ยาว้าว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  คือ ปกติของข้า อยากมาตรงนี้วันนี้ เอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกจะทำ summer event อะคือ อะคือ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  เป็น summer harvest จะได้เป็น summer harvest ยา ตื้อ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  ดูดู โอ้กระตุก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  ไอ้ย่า โอ้ทุกคนคือกระตุกมาก banana banana กล้วยกล้วยกล้วย banana banana กล้วยกล้วย banana banana กล้วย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  banana banana กล้วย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  I am กล้วย กล้วยจ๋ากล้วยมากล้วยจริง วู้60ละ เมียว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 ทำไมเขาไม่ชอบทำ summer event กันเลยโอ้ยกระตูกระตู แหววแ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 วว E M ไม่โคตรไม่โคตรไม่เอาฉันเอาไม่โคตรเร็วเลย ไอ้ ว้าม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 า มือไปที่ตาด้าน เออเออกระตุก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 ตัวนี้เอาภาษามาถูกไหมเนี่ย นี่มันเอาภาษาก่อน บีสตอคุณไม่เกี่ยวอีแย่ เดี๋ยวเวลาคอย กระตุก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  กระตุกจะต้องทนกระตุกจะต้องทนเพราะฉันต้องทำอีเวนต์เพราะฉันต้องทำอีเวนต์กระตุกจะต้องทนกระตุกจะต้องทนเพราะฉันต้องทำอีเวนต์เพราะฉันต้องทำอีเวนต์ ไอ ตื้อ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  อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เกี่ยวไหมนะเกี่ยว เก้า ไป วิ400ละเร็วจัด คนเริ่มทำ summer event กันแล้วอ้าวไม่ทำก็ไม่เสร็จ โอ้ยตายแล้วนี่ ฟุบ500แล้ว500ละใน6 นาที500ส่วนนี่มันมีแต่คนรวยๆครับไอ้ย่า ไอ้ ช่วงนี้ sugar apple เยอะ เยอะเยอะเหมือนกันเยอะเยอะมากเลย มันขายเยอะมากช่วงนี้ ตอนอัปเดตอะ sugar apple มันขาย นี่ก็ เจริญเลยนะ เจริญพรโยมเลย820แล้วจะถึงพันไหมลุ้นลุ้นลุ้น ผมก็จะต้องถึง2,000แต่มันยากมากเลย ซัมเมอร์879ไอ้ย่าขึ้นมานิดเดียวเอง879จะเพิ่มไหมเนาะ อันนี้เรายังไม่ได้เหรียญเพิ่มเลย รู้สึกเราขยันแข่งในการทำ Summer Event มาก Summer Event จบนะก็แป๊บนึงเราก็จะจบแล้วแหละ เพราะ Summer Event คือแบบ โอ้โหมาก ดูกาแอปเปิลเต็มสวนแล้วงานนี้ ดูกาแอปเปิลคือแบบโอ้โห เต็มสวนครับคุณพี่โอ้โห กระตุกสงสารคอมบ้างเถอะสวนฉันสงสารคอมคอยบ้างเถอะ คอมคอยจะตัวอยู่แล้ว มีของลอยขายหน้าเดี๋ยวค่อยดู ของดีก็ช่างเถอะเดี๋ยวค่อยดูปีหน้า โอเคนี้ก่อนของจะหมดตูดแล้วอุ้ย1,200แล้ว1,200เดี๋ยว2,000อ่ะ2,000ชัวร์ 100% 2,000ยังไงก็2,000คน ยังไงก็ได้ยังไงก็ต้องได้2,000ชัวร์ 100% คิดว่าไม่น่าได้2,000ชัวร์ ไม่น่าได้หรอกตอนแรกว่าจะได้ไม่ได้ไม่ โอ้คอมกระตุกคอมรู้สึกกระตุกกระตุกกระตุก ถ้าคลิปวิดีโอแบบกระตุกนิดนึงก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพอดีคอมมันไม่ค่อยดี ขออภัยด้วย คอมมันไม่ค่อยดีแล้วจะให้ฉันทำอย่างไร เอือ ตืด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  เส้นประมาณ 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 มีทางเลือกเดียวก็คือผลไม้กะหล่ำปี ที่อยู่ข้างในนี้ โอ้คอม ไม่อยากมาสวนตัวเองเลยสวนตัวเองรู้สึกกระตุก ตุกมาก ขนาดกระโดดข้ามรั้วยังกระโดดไม่ได้เลยคุณพี่ หัดกระโดดจะไปเอากระหล่ำปีตรงนี้มันยังกระโดดไม่ได้เพราะว่ามันกระตุกไงล่ะมันไม่ลื่นไง มีให้ลื่นไหลอยู่แหละแต่ เอาแบบขีดสุดไงเอาเป็นแบบเป็นพลังงานขีดสุดไงอยากให้ทุกคนได้เห็นแบบสดใสแสงสีสดใสไม่ปวดตา ไป เริ่มเสียสละอันที่มันติดสถานะดีๆไปก่อน โรสมันทำเตียง เอามา มาหมูแดง 1,000กะโอ้โห2,000 2,000ทัวร์2,000 2,000ถึงเกินเผลอเกินอ่ะ คือมีอยู่กับคนรวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ บอกเลยคือแบบมีแต่คนรวยๆอ่ะดู2,300แล้ว ได้ชัวร์ได้ชัวร์ของดีมาของดีมาชัวร์ 100% ไอ้ ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ อยู่เซิร์ฟสดคนรวยอ่ะ ดีแล้วแต่ทุกคน Summer Harvest Summer Harvest น้ำมะม่วงนี่ก็น่าจะอยู่ใน Summer Harvest นะแต่มันไม่เข้ามาใน Summer Harvest Summer Lily ก็ไม่อยู่ ถ้า Summer Lily อยู่อ่ะเอามาทั้งต้นแล้วนะคือแบบเยอะเลยนะ ดีมากเลยนะ เนี่ยน้อยหน่าแค่ไม่ออกดอกออกผลแล้วคือเก็บไปเยอะมาก มีแต่ mango ไม่ใช่อะไรเนี่ย เต็มไปหมด เนี่ยลูกก็เยอะมาก โคโค่ โคไม่ได้ดีไม่ได้ หมดละหมดตูดละ Summer Harvest ใครก็ได้มาเสริมให้หน่อยจ้า หมดตูดแล้ว ไอเอ็มหมดตูดแล้ว คือถ้าทำคนเดียวอะแยกกันอะคือแบบ ยากนะ ตอนที่จะทำได้ คือยากมาก ของก็ไม่ค่อยดีมาก ขายของเลยดีกว่า Summer Harvest นี่ผมตั้งใจสุดในเซิร์ฟแล้วมั้งเนี่ย ถึงทำให้ถึง 2,000 ได้ ก็โหดนะ อุ้ย10 ล้าน ของในสวนผมนี่มัน10 ล้านเลยเหรอ Summer Harvest Tomato ด้วยแต่ไม่เอามันกากอะ เอาจำใจอะ ต้องทำก่อน แต่ผมไม่ค่อยอยากเข้ามาทางนี้เท่าไหร่มันกระตุก กระตุกมาก ไม่อยากเข้าทางนี้มาเฮ้ยนี่ไงกีวี ต้นกีวีอยู่ด้วย ลืม เอางานนี้ก็ได้แล้วดิ เอา tomato ไปดิรออะไรอ่ะ ได้ผลไม้มาเพิ่มอีกแล้ว มาซีวิทำนี้ ไม่ทัน ใช่ค่ะ เรื่องอะไรอ่ะ นี่เก็บ อันนี้ผลไม้เราแยกออก อุปกรณ์มีอะไรบ้างเนี่ย Twin โกลี่สปีกเกอร์ อ๋ออันเก่าทุกคน ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี ของไม่ค่อยดี ต้องโหดสามทีเลย อยากได้อะไรนี้ ผมมีซีแพค ขอดีๆหน่อย เฮ้ย แรอยู่นะของแร ก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะไว้เจอกันครั้งหน้า นะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นแมพปลูกสวนต่อไปเรื่อยๆนะ บายบาย บ๊ายบายนะทุกคน